ทุเรียน ราชาผลไม้ไข่ที่ครองใจผู้คนทั้งในและต่างประเทศ วันนี้กำลังได้รับการยกระดับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสอง จันทบุรี ร่วมกับสมาคมทุเรียนไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดจันทบุรี จัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงาน ตามมาตรา ยี่สิบหก สาขาอาชีพการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ สาขานักตัด นักคัดทุเรียน ระดับหนึ่ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสอง จันทบุรี ร่วมหารือกับสมาคมทุเรียนไทย สมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทย และสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออก ผู้ยื่นคำขอจัดทำมาตรฐาน ควรเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมคณะทำงานเสนอแก้ไขชื่อสาขา จากนักคัดนักตัดทุเรียน เป็นนักตัดนักคัดทุเรียน และปรับชื่อสาขาอาชีพภาคเกษตรอุตสาหกรรม เป็นภาคบริการ เพื่อสะท้อนลักษณะงานที่เป็นบริการหลังเพาะปลูก ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการยกร่างมาตรฐานฝีมือแรงงาน กำหนดคุณสมบัติของผู้ทดสอบ และผู้เข้ารับการทดสอบตามมาตรา ยี่สิบหก สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมคณะทำงานกำหนดกรอบการทดสอบ ทั้งภาคความรู้และภาคความสามารถ เพื่อวัดทักษะอย่างครบถ้วน สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาได้ปรับสาขาอาชีพใหม่ ให้สอดคล้องกับประกาศกระทรวงแรงงาน เป็นสาขาอาชีพการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดทดลองทดสอบมาตรฐานสาขานักตัดนักคัดทุเรียนระดับหนึ่ง ณ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มีผู้เข้าทดลองทดสอบ สี่ คน และทุกคนผ่านการทดสอบเรียบร้อย สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะทำงานประชุมรอบสุดท้าย เพื่อเสนอร่างมาตรฐานฝีมือแรงงานอย่างสมบูรณ์ และในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน มีมติเห็นชอบรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงาน ตามมาตรา ยี่สิบหก สาขาอาชีพการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ สาขานักตัดนักคัดทุเรียนระดับหนึ่ง อย่างเป็นทางการ นี่คือผลลัพธ์ของความร่วมมือที่ช่วยยกระดับทุเรียนไทย สร้างแรงงานคุณภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสู่ตลาดโลก